ก่อนอื่นขอนนอมนมัสการพระอาจารย์และขอเจริญพรสาธทุชนทั้งหลายเมื่อนี้มือสันบันดีมือดีบันสอบมือประกอบวันงามเป็นวันพระซึ่งเป็นวันที่สําคัญทางพระพุทธศาสนาเอืนว่าจะตุรุงคาสันนิบาตจะตุระแปลวาสีองค์แปลว่าส่วนสันนิบาตแปลว่าการประชุมซึ่งความหมายรวมๆก็คือจะตุรุงคาสันนิบาตนี้หมายถึงการประชุมด้วยองค์สีกาวคือ เหตุการณ์พิเศษที่เกิดพื้นพร้อมกันในวันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งวันทีพระสาวกข,ของพระพุทธเจ้าจํานวน1,250องค์มาประชุมกันที่วัดเวรุวันวาราวิหารในเมืองราชคึกโดยบได้นัดหมายกัน2ภิกษุเหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือเป็นผููติด้รับการอุปสมบทโดยพระพุทธองค์ทั้งสิ้น สามพระภิกษุสงฆ์ทีได้ประสมกันในครั้งนี้ล้วนแต่เป็นพระอราหันต์แล้วทุกๆพระองค์เหตุการณ์ที่สี่เป็นวันทีดวงเดือนสว่างสวยัยซึ่งวันมาคาบุซานีซื่อเกาเอินวาวันมาคาปุณนามีหมายถึงวันทีดวงเดือนเต็มดวงในเดือนมาสก็คือเดือนสามคือวันเพ่งสิหาษคำเดือนสามเข้าขู่จักกันีวามีสิ่งที่มหัศจรรย์พร้อมกันสี่ประการ เอื่น่าจาตุรงขะสันนิบาตพร้อมการประสมโดยองคศีและวันนีได้กระทํ่พบีที่บสุทธิอุโบสถซึ่งแสดงโอวาทาปฏิโมกซึ่งฮาาถือกันว่าเป็นหัวใจลักของพระพุทธศาสนานั่นเองซึ่งโอวาทาปฏิโมกมีความหมายหลักๆก,ก,ก็คือสัพพปาบสสะอาการนังกุศลสุปะสัปทาสจิตปริโยทนังเอตังพุทธศาสนังขันติปรมีตาโต ตีติขานิพพานังปรมังพระทันติพุทธ,ธานาหิปปชิโตประรูคาติสำโนสำนโนโหติปารังวิเทยันโตอะะตัตูปปวาโตปฏิโมเขจะสังวารโรมาตันยุตาจะผัดตัสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอายโค เอตังพุทธ,ธานะสาสานังซึ่งมีความหมายว่าความอดทอนคือความอดกันที่เป็นตบาลยังยงีงพระพุทธเจ้าทั้งหลายตัดว่านิพพานเป็นปรมาธรรมผู้ทำหายผู้อืน่นโบเสาวาเป็นบรรปสิทธิ์ผู้เบียดเบียนคนอื่นโบซืว่วาเป็นสมณะการบธรรมบาตททั้งปวงการทำกุศลในถึงพรอมการทำจิตใจของตอนในผ่องใสนี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายการ บกาวหายผู้อื่นการโบเบียดเปลี่ยนผู้อื่นการสำรวมในพติโมกควมเป็นภูหูจักประมาณในอาหารการอยู่ในเสนาสนะทิสงัดและการประกอบความเพียรอาทิจิตนี่คือคำสังสอนของพระพุทธจ้าทั้งหลายขอจเจริญพร